สวัสดีครับนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้นะครับ วันนี้นะครับครูก็จะมาเรียนในเรื่องของการลบเหมือนเดิมนะครับ แต่เป็นการลบที่มันเป็นสามหลักนะครับ ที่ไม่มีการยืมด้วยนะครับอ่าโอเค รอบที่แล้วเราเรียนการลบสองหลักไปแล้วนะครับ ต่อมาเราก็มาเรียนการลบสามหลักนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างแล้วกันนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูข้อที่สองกันดีกว่านะครับ ตัวอย่างนะครับอ่ะอันแรกนะครับสี่ร้อยเก้าสิบสองลบสามร้อยเจ็ดสิบสองนะครับอ่ะเดี๋ยวเอามาเหมือนเดิมเลยนะครับ เอาสี่ร้อยเก้าสิบสองมานะครับ เป็น เขียนเลยนะครับ สี่ร้อยเก้าสิบสอง แล้วก็ถัดมานะครับ เครื่องหมายลบนะครับ ก็เอามาเขียนเหมือนเดิมนะครับ ลบ ลบกับเครื่องหมาย ลบกับตัวเลขนี้นะครับ เป็นสามร้อย เจ็ดสิบสองนะครับ สามร้อยเจ็ดสิบสอง โอเค นี่นะครับ ลอกมาจากด้านบนเลยง่ายมากๆนะครับ ถัดมาเราก็มาลบเหมือนเดิมนะครับ โดยเริ่มต้นลบที่หลัก หน่วยกันก่อนนะครับ เริ่มต้นลบที่หลักหน่วยกันก่อนนะครับอ่ะโอเคสองลบออกสองนะครับ ง่ายมากๆ ถ้าเราทดก็ อ่ะสมมติเป็นเส้นนะครับสองลบออกสองก็จะเป็นมีสองอันนะครับ ลบออกไปสองนะครับ ลบไปสองเหลือเท่าไหร่ครับ นี่ ลบออกไปสองลบไปหนึ่งลบไปสองหมดแล้ว ลบทั้งหมดก็เหลือเป็นเลข ศูนย์นั่นเองนะครับ ถัดมา ถัดมานะครับ หลักหน่วยเราทำไปแล้วนะครับ หลักหน่วยเราทำไปแล้ว เราก็มาทำหลักสิบบ้างนะครับ หลักสิบ นะครับ หลักสิบก็จะเป็น ตรงนี้นะครับเก้าลบเจ็ดนั่นเองนะครับอ่าเดี๋ยวมาลองทดดูนะครับอ่าเส้นนี้แทนนิ้วมือนะครับเก้านะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้านะครับ ลบออกไปเจ็ดนะครับ ลบไปหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะครับ ยังเหลืออยู่กี่เส้นเรามาดูนะครับ เหลือหนึ่งเหลือสองนะครับ เหลือสองเราก็มาเขียนลงมานะครับ ได้ สองนะครับ เลขสอง ถัดจากนั้นลบหลัก เราลบหลักหน่วยไปแล้ว หลักสิบไปแล้ว ถัดมาเราก็มาลบที่หลักร้อยนะครับสามหลักเห็นไหมรอบที่แล้วเราลบถึงแค่หลักสิบนะครับ ถัดจากนั้นเรามาลบที่หลักร้อยบ้างนะครับ เป็นสี่ลบออกสามนะครับ ถ้าเป็นนิ้วมือนะครับ ก็จะเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ ลบออกไปสามนะครับ ลบออกไปสามก็เป็นลบไปหนึ่งลบไปสองลบไปสามนะครับ เหลืออยู่แท่งเดียวเลยก็คือเหลือแค่หนึ่งตัวนะครับ เราก็มาเขียนเลขหนึ่งได้แล้วนะครับ นี่นะครับ โอเค ง่ายมากๆเลยเนาะนะครับ โอเค นี่ไงลบที่หลักหน่วย หลักสิบ แล้วก็หลักร้อยนะครับ ได้คำตอบก็เอามาเขียนด้านล่างเลยนะครับ ก็คือหนึ่งร้อยกับอีกยี่สิบนั่นเองนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบโอเค เข้าใจเนาะนะครับอ่านี่นะครับ ข้อสองนี่ก็เป็นตัวอย่างนั่นเองนะครับ แล้วข้ออื่นๆก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ง่ายมากๆเลยนะครับ ก็สามารถทดอยู่ด้านข้างแบบนี้ได้เหมือนกัน โอเคนะครับ ลองทำดูนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ